ที่แปดและสอบตทุกท่านคณะครูทุกคนนักเรียนและคณะครูในครั้งนี้เพื่อเป็น ข้อ เตือนใจหรือว่าวิธีการปฏิบัติ
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการราชทัณฑ์เชิงสมานฉันท์วันนี้ กรมราชทัณฑ์มีนโยบายให้เรือนจำทัณฑ์สถานดำเนินการนำนโยบาย ยุติธรรมเชิงสมานฉันท์มาประยุกต์ใช้ในงานราชทัณฑ์ ซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้กำหนดรูปแบบ สมานฉันท์กระทำลงไป ทำให้ผู้ต้องขังมีการปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมผู้กระทำผิดในการกลับสู่สังคม ในปี งบประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดขังที่ใกล้พ้นโทษที่มีความประพฤติดีและได้รับอนุมัติให้ออกทำงานนอกเรือนจำ
เกียรติให้เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ราชทัณฑ์สมานฉันท์ระหว่างผู้ต้องขังกับสังคม ซึ่งดำเนินการโดยโรงเรือนโดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนชุมชนว่าที่ เพื่อชดเชยความผิดและจริงใจ ในการจะพัฒนาปรับปรุงของผู้กระทำความผิดจากการเรือนจำตลอดจนถึงนักเรียนทุกคนบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการราชทัณฑ์
ครับ โอกาสกับทางเรือนจำ ได้มา ทำโครงการในแง่ของจิตใจก็ดีนะครับได้รับเรื่องของการยอมรับ ของสังคมที่จะให้โอกาสพวกเขาเหล่านั้นได้กลับเข้ามาสู่สังคม เป็นไปด้วยดีอันนี้จะเป็นวิวัฒนาการในเรื่องของการทำโทษนะครับผู้กระทำผิดในเรือนจำเป้าหมายของเราก็คือการควบคุมอย่างเดียวยังไม่มีตัวกับสังคมอีกต่อไป ซึ่ง ไม่ใช่สายสามัญจนถึงระดับปริญญาโทซึ่งนำร่องไปที่นี้นักศึกษาของเราที่จบระดับปริญญาโท ก็เป็นรุ่นที่สาม
ครับทางโรงเรียนจะให้ อีก สำหรับนักเรียนนะครับใครสงสัยว่าหุ่นนี้เป็นยังไงหุ่นประหารนี่เป็นยังไงอะไรหุ่น นะครับเอาอ่านได้นะครับบางทีเนี่ยที่ อาคารอ่ะนะ เอ่อพศอะไรนู่นน่ะ รัชกาลที่ห้าที่หกก่อนที่จะเลิก